สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นก จะมาทำเมนูอร่อยๆให้ทานอีกแล้วนะคะ อันนี้คือน่องไก่สองน่องค่ะ แล้วก็เจาะเจาะเจาะนะคะ แล้วก็ ทาด้วยชูรส น้ำ ซีอิ๊วขาว ก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ แต่นกจะไปเข้า ตู้อบก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้เขาสุกนะคะ แล้วถึงจะมาทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือไส้กรอกเล็กนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนกจะไปทอดนะคะ อันนี้ก็ทอดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นกจะผ่า ผ่าเสร็จเนี่ยเขาก็จะ ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ อันนี้ก็คือน่องไก่นะคะเพื่อนที่นก เข้าเตาอบแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทอดนะคะ จะลงทอดเลยนะคะ หมักแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ไก่ก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อน แล้วก็ ดับไฟแล้วนะคะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ ต้องใส่แค่ ซีอิ๊วขาว ทาด้วยชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือไส้กรอกนะคะ ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ไส้กรอกซื้อมาจากตลาดเกาหลี อร่อยค่ะ อร่อยมาก นะคะ ตัวเล็กแต่อร่อยค่ะ เป็นคล้ายกับไส้กรอกบ้านเรานะคะ ก็ได้เวลาเลยนะคะเพื่อน แล้วก็จะใส่ butter ลงไปด้วยนะคะ นอกจากทำข้าวผัดค่ะเพื่อน แล้วนี่นะ นอกจากมีแครอทนะคะ มีพี มีข้าวโพดนะคะ จะใส่ในข้าวผัดค่ะ นกไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ใส่ไข่ประมาณหนึ่งฟองค่ะ ใส่ใส่ butter เนี่ยใส่ เพื่อให้เขาหอมนะเนยนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนกก็จะเอาข้าวลงเลยนะคะ ข้าวนี้นกหุงตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วนกก็เข้าตู้เย็นไว้นะคะนกไม่ได้เวฟให้เขาร้อนนะคะเพื่อน คือ ถ้าเราผัดข้าวขณะที่ คือเอามาจากตู้เย็นเนี่ยเขาจะเม็ดเขาจะสวยนะคะแต่เม็ดจะไม่หักนะคะ แล้วนกก็จะใส่ พีแครอทนะคะ นี่นะคะ ที่นกจะใช้นะคะก็คือตัวนี้นะคะเพื่อน แล้วก็จะใส่ ketchup นะคะ นกใส่เกลือนะคะเพื่อนข้าวผัดของนกเนี่ยนกจะใส่เกลือนะคะ นกจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ หรือ อย่างมากก็จะใส่ซีอิ๊วฝาเขียวเพื่อให้เขาหอมนิดหน่อยนะคะถ้าเป็นข้าวผัดธรรมดานะคะ แต่วันนี้นกจะทำข้าวผัด อเมริกันนะคะเพื่อน ซึ่งฝรั่งไม่รู้จักนะคะข้าวผัดอเมริกัน เมื่อวานนกถามฝรั่งที่นี่นะคะว่า เธอรู้จักข้าวผัดอเมริกันไหม เขาก็หัวเราะนะคะว่า <laughs> ไม่เคยได้ยิน นกบอกว่าเออเดี๋ยวจะทำให้กินนะ เขาก็บอกอ่าตามสบาย <laughs> ข้าวผัดอเมริกันที่คนอเมริกันไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวนกจะชิมรสดูนะคะเพื่อนว่าเป็นยังไง รสชาติก็คือนกเติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะเพื่อน นอกนั้นก็ไม่มีแค่ชูรสน้ำตาลเกลือนะคะ แต่เดี๋ยวนกจะใส่พริกไทยขาวไปนิดหน่อยนะพริกไทยบ้านเรานะ แล้วก็เสร็จเลยนะคะ เสร็จเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวนกจะทำไข่ดาวต่อนะคะเพื่อน ไข่ดาวนะ ketchup นี่ก็คือใส่ให้เป็นสีสันแค่นั้นนะคะเพื่อน ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะแฉะไปนะคะ เดี๋ยวนกจะทำไข่ดาวด้วยนะคะเพื่อน ตั้งกระทะแล้วนะคะ มีไข่ดาวนั่นเพื่อน เสร็จแล้วค่ะไข่ดาว เดี๋ยวจัดจานเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อน ข้าวผัดอเมริกันนะคะ ที่คนไทยทำ และก็เป็นอาหารที่ฝรั่งไม่รู้จักนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราชอบนะ ก็เช่นเคยนะคะเพื่อน เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์ติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเพื่อน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะเพื่อน คิดถึงคิดถึงนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกท่านนะคะ Thank you my friend, thank you for coming, thank you for support my channel. Appreciate, bye, enjoy American fried rice.